อะไรอย่างเงี้ย โบกมือโบกไม้ยก enjoy ไปได้ โทรศัพท์มือถือของท่านนะฮะ
เออ
มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งโยกได้ เออเหมือนคุณพี่ทำถูกครับคุณพี่ คุณพี่เออ
เออ
เจอเห็นคุณพี่แล้วอยากร้องเพลงแตงโมเลยคุณพี่ แตงโมแตงโมแตงโม อ๋อแล้วก็โอนอ่านน่ารักคุณพี่ เพลงนี้ใกล้เคียงเลย เพลงนี้ต้องบอกว่าใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ในที่นี้มีใครเป็นคนอีสานบอกคนอีสานนั่น คนอีสานวอ
เอ อ
ด มีน้อยเนาะมีน้อย คนอีสานมีน้อย
นี่ทางนี้เป็นไง
อีหลีบ่นี่ คนอีสานบ่เออ ดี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 ไม่มีอะไรเลย ทักเฉยๆคนอีสานต้องรู้จักเพลงนี้แน่
เราก็พูดเสมือนเลยคนราชบุรีเราเนี่ย
คนราชบุรี แต่ว่าเพลงนี้เชื่อว่าร้องได้ทุกคนและร่วมสนุก enjoy ได้แน่นอน
Enjoy
พร้อมไหมทุกคน ก่อนอื่นเลย ยกมือขึ้นมาก่อนครับ
เออยกมือขึ้นมาครับ
นะฮะ
อืม
เข้าใจว่าหลายท่านที่เต้นตามไปจักรแลเริ่มเปียกแล้วเอาข้างที่ไม่เปียกยกขึ้นมาได้ นะฮะ จัดไปกับเพลงนี้ครับสัญญาเดือนหกจ้า ใครจะคิดว่าเราจะมาเซิร์ฟกันกลางห้างวันนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ข้างบนเต้นแรงได้ครับ เซ็นทรัลพระรามสองแข็งแรงมาก จัดไปเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยช่วยช่วยเด้อฝั่งนี้นะ พร้อมกันเลยนะแบบแบบอิมแพกเลยนะ
เออ เอาชูมือมา
เฮ้เฮ้เออคุณพี่ เฮ้ยเดี๋ยวกูลองไปรำก่อน เจอนางเอก เอ็ม วี แล้ว
ที่โตที่โตอย่าโตที่โตอย่าโตที่โต เฮายังหาวยังโดพอยังตุ่มโฮแล้วก็เฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้ฮะโอ้ ละนอ
โอ้โหดีสุด
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย
ๆคือหวนมาแผ่นดินอีสาน
ชูมือสูงสูง
ทุกคนขอมือหน่อยเลย
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งแล้วแต่งเป็นหน่วย
ตกอวยอวยก็อวยเป็นวี
โอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะโอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงทางมันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮ บ่ต้องทุกข์ต้องโศก
กลับคืนมาบุญกันสักคราก
ลับคืนมาบ่ต้องสักทีโอ้ฮะโอ้
คุณพี่
โอฮะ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 โอกระจังว่าสาวสำน้อยสงกรานต์อ้ายคอยเจ้าว่าตาไปคิดฮอดเด้จนหัวใจปวดร้าวปวดร้าวไอ้ปวดร้าวปวดร้าวจากว่าเจ้าไปที่ไสแห่บั้งไฟด้วยกันไปก่อนอ้ายยังหำฮอนนำเจ้าเด้ออ้ายยังหำฮอนคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า
สุดยอดไป โอ้พยาบาลก็หนักอยู่ คุณพี่ สุดๆไปเลย
จัดเต็มอยู่
มาเต็มอยู่
ก็ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่เลิกมาโอบกอดความหลังพักใจให้หายเหนื่อย
ว่าไงจ๊ะ
หายเหนื่อย
คืนมาแผ่นดินอีสาน
One two three go บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งมาแกล้งเป็นมวยตกอวยอวยมาอวยเป็นปีโอ้โห
ลายใหญ่มาก ลายเต้นใหญ่มาก
บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงจะมาทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามาต้องกันสักครากลับคืนมามาไม่ต้องสักทีโอ้โห โอ้ฮะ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 โอ้ โอ้
ตรงนั้นมันเจ็บหูลูก
เออข้างบนดีกว่าเต้นง่ายกว่าลูกอ่ะ
น้องหนวกหู โอ้ยสงสารน้องลูก
แม่แก้มเป็นวนและเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไทยคือแม่งามแค่ว่าหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพมาตามก็ตามตรงองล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 งมาเป็นนางสาวไทยถ้าได้แต่งงานมันอยากจะมี
คุณแม่น่ารักมาก
คงรอเลยลายเพราะว่าลูกชายได้แม่มัน
พร้อมกัน
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บอก
ได้บอก
โอ้ยนอลูกว่ารอแค่เป็นพอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจ I มันเรีย กร้อง
บิ้วไป
ของดังดังข้างในว่าโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบอกตรงอารมณ์ท้องลงทงเต้นโดดีดง
ผู้ชายสับ
ละเมื่อเห็นหน้าบนอันนั้น
เฮ้ Come on bro yeah
เต้นโดดีดงละดีโดเราเอาหมดจริงๆเลย ลงท้องลงทงเต้นโดดีดงละเมื่อเห็นหน้าบนอันนั้นถูกกระโปงเจงโมเจงอารมณ์หล่ออย่างพี่อันนี้ต้องแน่นานสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งอายุสีแดงเด้อบอกเป็นสีดำมีงานประจำขับ
เจ๊สกี
ห่วงยงห่วงยางพอมีให้เช่าถ้าถึงใจเอาอายยกให้ฟรีๆกระดาษโลคือเอาวินเซอร์ก็มีอายให้ฟรีๆเขาว่าคนนี้อายนั้นถือใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่
ได้บ่
ได้บอก
โอ้และนอลูกบ่รอแค่เป็นบ่ได้บ่นอนอ
Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง
ห้อง
ดังดังข้างนั้นก็ว่าโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นออกอารมณ์ท้องลงทงมาเต้นโดดีดงละเมื่อเห็นหน้าบนอันละเถื่อกระบงอาเจงโมเจงโมอาเจงโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นหมดลงอารมณ์ท้องลงทงมาเต้นโดดีดงละเมื่อเห็นหน้าบนอันละเถื่อกระบงอาเจงโมเจงโมอาเจงโม
เจงโม
วันนี้เหมือนมาเน้นเต้นอย่างเดียวเลยเรา
ใช่ และใครสาดน้ำใส่หน้ากูเนี่ย
เหงื่อก็ออกเยอะมาด้วย
เฮ้ย
หัวใจขาด ดีโดดีโดละมันเต้นบ่ตก
เอาเฮ้ยเปลี่ยนเพลงแล้วเหรอ สนุกเลยเหรอ
เออสนุกเลย
สนุกเลย เฮ้ยมาแล้ว มาเพลงนี้นะ เธอช่างงามกว่าใคร
เออเอาสิ
ใจพี่เบาๆเดี๋ยวเครื่องสำอางหมดพี่ ยิ่งกว่านางในฝันไม่มีถ้อยคำจะอธิบาย ยอมเพื่อเธอหมดตัว อย่างไม่กลัวที่จะอดตาย หากมีเธอข้างกายให้ทำอะไรยังไงก็ยอมว่า ฉันเป็นเพียงแค่ชายที่เมา ได้เจอน้องสาวแล้วหัวใจ สั่นห้ามมันไม่ไหว
โอ้ลูกคอดีซะด้วย
อยากกดเบอร์โทร บอกแม่ ว่าเจอสะใภ้ แต่ว่าทำไมทำไมไม่มาให้ไวกว่านี้ ก็ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามที่ขวานของฉันบินลงไม่อาจฝันไม้งามให้ลงมาเป็นของฉัน ก็แค่ดวงใจที่ขึ้นสนิมอ่ะคิดอุ้ย
จะบินคงได้แค่ฝันไม่มีทางได้ฟันเพราะความของฉันไม่โค
เจอแล้ว
เจอแล้วแดนเซอร์
พี่จองไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยได้ไหมลูก เฮ้ยเฮ้ย บนเวทีไหมคะถ้าขนาดนี้แล้ว
ฉัน เป็นเพียงแค่ชาย
ที่เขา ได้เจอน้องสาวแล้วหัวใจสั่นห้ามมันไม่ไหว อยากกดเบอร์โทร บอกแม่ว่าเจอสะใภ้ แต่ว่าทำไมทำไมไม่มาให้ไวกว่านี้ ไปลูกไป ก็ผิดที่ฉันเฮ้ยมาเฮ้ย ยามที่ขวานของบินลงเฮ้ยไม่อา
ไม่อาจฝันไม้งามให้ลงมาเป็นของฉัน
โอ้โห ทำไมของเรามาดังคอมแคบคอมแคบวะแค่ดวงใจที่ขึ้นสนิม
เราต้องตรวจสุขภาพแล้วเข่าเราเริ่มไม่ดีแล้วตอนนี้
คงได้แค่ฝันไม่มีทางได้ฝันเพราะความของวิ
ของฉันไม่
เก่งอ่ะ ปล่อยก็ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามที่ขวานของฉันบินลง
ไม่อาจฝันไม้งามให้ลงเหมือนเจอพี่ตั้มอีกคนนึงยังไงไม่รู้
มาเป็นของ นี่เต้นตามน้องแล้วแค่ดวงใจที่ขึ้น
สนิม คิดจะบินคงได้แค่ฝัน
ไม่มีทางได้ฝันเพราะความของฉันไม่ คง ก็แค่ดวงใจที่ขึ้นสนิมคิดจะบินคงได้แค่ฝันไม่มีทางได้ฝันเพราะความของฉันไม่ คง หมดสิทธิ์จะรักกันเพราะความขอท่าจบปังๆของฉันไม่คง แป๊บนึง อยู่นี่ก่อนลูก ชื่ออะไรคะ
แก้มหอมค่ะ
จริงหรือเปล่า หอมจริงหรือเปล่าแก้มอ่ะ เขินไปแล้วมาใครครับวันนี้ หนูไม่รู้ว่าหนูมากับใครเหรอคะเนี่ยมา
แอ
มากับคุณแม่ กับอาม่าด้วยอันนี้หลานม่าปะเนี่ย คุณแม่อยู่ไหนคะเนี่ย คุณแม่อยู่ตรงไหน คุณพี่เหรอครับโอ้โหลูกเต้นขนาดนี้คุณพี่จะเต้นขนาดไหนครับเนี่ย
รอดูเลยไหมล่ะ
เออเฮ้ย คุณแม่ อะไรนะคะ
อาม่าหนูอยู่ตรงไหน
ไหนครับ ที่หนูเต้นเก่งเนี่ยหนูได้แม่หรืออาม่า
ไม่ได้ใครเลยค่ะ
และหนูไปเอาไอ้การเต้นแบบเนี้ยมาจากไหน
ซ้อมเองค่ะ
ซ้อมเองดู TikTok อะไรเงี้ยเหรอ
ก็ตั้งแต่เด็กก็เต้นตั้งแต่ในอยู่ในท้องแม่
เต้นตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลยเหรอ หนูเกิดที่สวนขิงปะคะ อ๋อเต้นตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลยอันนี้ใครเล่าให้ฟังตอนอยู่ในท้องหนูจำได้เหรอลูก
แม่บอก
แม่บอกว่าหนูเต้นแต่ในท้องเลยแต่แม่หนูใส่หน้าไม่ใช่นะ วันนี้พาคุณแม่กับอาม่ามาตรวจสุขภาพเหรอคะ
ไม่
ไม่รู้ หนูลงเวทีไปนะหนูบอกแม่อาม่าตรวจสุขภาพกับโรงพยาบาลนครธนเลยทำให้พี่ได้ไหม ไม่น่าได้หรอมั้งทั้งนั้น ฮะ
หนูรู้แค่หนูอยู่เรียนโรงเรียนจารุวัฒน์แค่นั้น
โรงเรียนจารุวัฒน์ ชื่อแก้มหอมเรียนโรงเรียนจารุวัฒน์อายุหนูเท่าไหร่คะ
เจ็ดจะแปดแล้วค่ะ
เจ็ดจะแปดแล้วรู้จักพี่ไหมเนี่ยขึ้นมาเต้นมาร้องมากระจนตอนเนี้ยรู้จักพี่ไหม
พี่ตั้ม
อ่ะถามแก้มหอมตรงเลยเด็กไม่โกหกหรอกพี่หล่อไหมตัวจริงอะ
หรอ
หล่อเคยเห็นพี่ในทีวีไหม
ไม่เคย
แล้วทำไมหนูถึงรู้จักพี่เห็นพี่จากที่ไหน
แม่บอก
เน่กูดีใจไปแล้วเมื่อกี้ อ๋อแม่เพิ่งบอกแม่
ดีไม่บอกเห็นในตู้เย็น
แม่เพิ่งบอกเมื่อกี้เลยเหรอคะ โอเคแต่ว่าพี่หล่อเนาะ พี่หล่อนะโอเคมีอะไรอยากฝากผลงานอะไรไหมคะ ช่องทางการติดตาม TikTok Instagram หนูเล่นไหมลูก
ตามใจพี่เลย
ตามใจพี่เลย วันนี้ขอบคุณมากหนูหนูเป็นเด็กที่น่ารักมากแล้ววันนี้พี่มีของรางวัลให้ด้วยนะครับผม หมอน นะ อันนี้เป็นความกล้าแสดงออกของหนูขึ้นมาบนเวทีและหนูสวยอนาคตไกลแน่นอนปรบมือดังๆหน่อยแล้ว ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายนะเฮ้ยเนส่งเด็กหน่อย โอเค โอ้โห